มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับผมสวัสดีครับทักทายด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวทักทายจารย์มอสก่อน สวัสดีจ้า
บองอดำสวัสดีครับโอ้ยทำไมพี่บองดำมาช้าจังเลย
สวัสดีครับ โอ้ยไม่ช้าดอกเนี่ย ไวก็มู่เดนี่
พี่บองดำมาช้าจังเลยพี่นูนมาตั้งแต่เมื่อวานครับ
ทำ โอ้ยปล่อยต่อให้ก่อนต่อให้ก่อ่น
นี พี่นูนได้ประมาณ100คลิปแล้ว
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา คุณไม่กันได้
คนสิขึ้นมาหายางลงไป
ไอ้ของใหม่หมดเลยบ่นี่
ใช่ครับพี่บองใหม่หมดเลย
โอ้โห
ทำใหม่หมดเลยครับ
เดี๋ยวพาดูมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์
สวัสดีครับอาจารย์มอสครับนี่ครับอาจารย์มอสสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอาจารย์มอสตอนนี้ทำอะไรครับ
พาดูมอนิเตอร์ครับ ที่เสียนนท์จัดให้ครับ Viva 715D ครับผม
ตอนนี้ลงให้เบิด
front fill ข้างละ3มอนิเตอร์1 2 3 4เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนครับมา ไม่เอี่ยมอ่องนะครับผมนะ ใหม่มากครับใหม่ทุกอย่างครับนะ อี ใหม่ทุกอย่างจริง ใช้ไฟส่องอย่างนี้เลยนะ สองฉาก
รอแฟนครับ แต่ว่านอนมันนอนบ่ได้อยู่แล้วเพราะมันติดต่อ ล่างออก ล่างออกส่องน้อย เพราะว่าชั้นนี้มันก็มี
มีมอนิเตอร์ทั้งเบิดนะครับนี่ครับ
โอ้ถลอกแล้วเด้นี่
9 10 10ใบครับ
มา
10ใบก็เงินแสนกว่าบาท
อยู่มอนิเตอร์ด้านหน้าประมาณ4แล้วเดี๋ยวมาดูของนักดนตรีครับ
เดียวกัน
นักดนตรี ฝั่งนี้3ครับ
ใส่งาน
เนี่ย3
นักดนตรีกัน อันเดียวกันด้วยเลยครับ
ดูไหมครับไม่
สามารถสลับสับเปลี่ยนไปได้หมดตู้ได้ก็ได้ครับ ตู้ใดก็ใส่ในน้ำกันเลยครับฝั่งละ3 ใบนะครับ
โอ้ ฟังละ3ใบ 12 15
เนี่ย
ไม่ครับ
8ใบ
เอ้16ครับ16
16ครับ
เนี่ย16 ล่าง10
เอ้า โอ้10
เนี่ย
8 6 8 10 10 16 ครับ
10
ครับ16ใบทั้งหมด
16 ใบ
16 ใบทั้งเวที
ทั้งเวทีนะครับเป็น BL
เอาแล้วไมค์ของไมค์กลองใช้ของอะไร
เบเยอร์ครับเบเยอร์ไดนามิกครับ
เบเยอร์
เบเยอร์ไดนามิก
เบเยอร์ไดนามิก
โอ้ มาละลาบละล้วงหน่อยแล้วกัน
เอาเลยครับพี่บอง
เดี๋ยวน้องมอเก็บระบบใหม่นะครับเพราะว่า
นี่ฮะ
เดี๋ยวการไปใช้งานมันต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับ
ระยะหูว่า เก็บมันเรียบร้อย
วันนี้ซ้อมตั้งแต่
สำเร็จเลยนะครับ
วันนี้ซ้อมเลยครับ
เบเยอร์ครับเบเยอร์ไดนามิกครับ
เจ้าภาพ
วันนี้ซ้อมตั้งแต่อันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้บอกเลยครับ
เปิดงานซ้อมเปิดงานครับ
เปิดงานซ้อมเปิดงานซ้อม
ไอ้นู่นครับเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยเลยี
เด๋ยวผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเอง เอาคอนเทนต์นี่น้ำเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้รถใคร
นานๆครับจะได้ขึ้นมาอยู่
อ๋อรถภาพ
ตรงมุมแบบนี้ครับ
แม่คุณเรียก
เหยียบสายนะครับ
เหยียบสายแลนนะครับเพราะว่าสายแลนตรงนี้
เหยียบครับ บอเลี่ยนบอเพิ่งเดินนะแต่ว่าข้อนี่
เอาแล้ว
สายตรงนี้นี่เดี๋ยวค่อย
ผมว่าแล้ว
ตกลงกันใหม่เพราะว่าสายระบบสายทั้งหมดเราไปอยู่ที่รถคอนโซลตรงนั้นนะครับรถเครื่องปั่น ปัญหาคือเดี๋ยวต้องแก้ตรงจุดนี้
เนี่ยรถพาดตรงจอดเครื่องเอาครับ
เดี๋ยวต้องแก้ตรงจุดนี้
เครื่องปั่นครับ220 ES ครับ
เหยียบแล้วอันบ่
อีกสักครู่ครับเดี๋ยว
ผู้ใดครับมา
เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นครับ
ขออนุญาตเตรียมตัวแล้วก็ทำงานให้น้องมอสก่อนนะครับ
นี่ครับทำตู้เพิ่มมาครับ เปิดได้บ่ ล็อกบ่ ของน่าจะอยู่ข้างในนี้ครับในตู้นี้ เครื่องปั่นก็จะเป็น25 ES ครับ เอ้ย220 E 220 ES ขออภัยครับผมนะ โอ้ อ๋อ แกทำแบบ โอ้ แจ่มเลย ทำห้องเก็บอย่างดีครับ ถือว่าของสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ จัดการระบบได้ดี เปิดแล้วบอก นี่ครับ จัดเก็บนะครับจัดเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับได้สวยงามมากครับผมนะ แร็กสั่งทำครับผมนะฮะ แจ่มสวยครับ นี่ ชุดไฮดรอลิกดันขึ้น สวยงาม มันทำให้ทีมงานเขาทำงานง่ายครับนะ นู่น100คลิปแล้วมั่งเจ้าเนี่ย
ไปดูข้างหลังยังครับดูรถเครื่องดูยังครับ
เปิดไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
เจ้าเปิดได้บ่เออเปิดได้พาไปเปิดเบิ้งเนี่ย
น่าจะเปิดได้ครับ
เจ้าของเครื่องปั่น
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้ค่อยเปิดมาได้นะ
นี่ไอ
เอา
คิว14,000นี่
เข้าไปเปิดดิขึ้นไปเปิดแร็กเขาหน่อยดิ
เอ้ายังไม่เปิดเหรอ
ยังเอาไปเปิดแร็กให้ชมเนี่ย โอ้หอบอะไรต่ออะไรแล้วธรรมนูญเนี่ย เปิด ชึบ ใช้3แท่นใช่ไหม
อะไรครับ
ใช้3แท่นสำรอง1ใช่ไหม
ใช่ครับ3แท่นสำรองหนึ่งตัวนี้ที่จริง3แท่นนะครับใช้3แท่นตัวนี้ ใช้แค่1 channel
ไฮ
ใช่ครับ
ใช้คำไฮ
ใช่
เสริมใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้น่าจะ
ดูดีๆ ไม่ใช่2 channel บ่
ใช้หนึ่งครับมันออกมาหนึ่งเลยเส้นเดียว
เส้นเดียว
เส้นออกเส้นเดียวเลยครับ
แสดงว่าอนุกรมนี่
น่าจะประมาณนั้นนะพี่
เออ เอา
มันเส้นเดียวเลย นี่
เส้นเดียว
เส้นเดียว นี่เฉพาะไอแค่นี้ ครับเส้นเดียวเลย
อันนี้ไม่ต้องปิดให้เขาคืนบ่
ไม่ต้องปิดครับเพราะว่าเดี๋ยวก็เปิดแล้วพี่
โอเค โอเค ไปดู ที่รถเครื่องปั่นหน่อย
แล้วก็เปิดแล้ว
โอ้ซอกแซกซอกแซกธรรมนูญเนี่ย ยา เหยียบสายเลน
หลังจาก6 โมงไม่เช็คแล้วเนาะ หลังจาก6 โมงไม่รับแล้ว
เอา
ล็อกบ่
ล็อก
ล็อก
กุญแจอยู่กับพี่มอส ไหมหรือยังไง แต่ ทุกวันมัน เปิดได้ นี่เดดำ เปิดอันนี้ให้เบิ้งไหมชุดไหม
ในครับนี้
เอาขอเบิ้งของดีอะเนาะ
เราก็จะเปิดให้ดู
ไอ้ยะ เจ้าของเขาก็เปิดได้วะ มีแก๊กเลย
มันต้องใช้แรง
เอาไม้อะไรอยู่นี่หมดเลยบ่
ใช่พี่ ไม้ stage box ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่หมดเลยครับ
สัญญาณมันหอดบ่ใช้ไอ้นั่นบ่
ไอเขาจะต่อใบพัดขึ้นข้างบนครับ
เอาใบพัดขึ้นข้างบน โอ้นี่ครับอยู่นี่ ไม่ต้องไปอยู่ข้างที่ให้แดนเซอร์
ใช่
ใช่ครับ
เดินเตะไปเดี๋ยวมา
ไม่ก็คือ ปีนี้ ไฟของ ไฟที่จะเข้าเครื่องจะไม่โดนเวที
เออ ไปอยู่นี่เลย
ใช่
อ่ะฮะ แจ๋วเลย คอร์ส ตัวเดียว
ใช่ครับ
MIR 260A ครับ Stage Box สำรองไฟ
วงหนึ่งวงสองสามารถแทนกันได้ทันที
อ๋อก็คือสลับรถอันนี้ได้กันเลย
ใช่ครับ
โอ้ อันนี้ไม่พอแล้วบ่
พอแล้วพี่
ใช่ก็คืออันนี้
มีแต่แค่ตัวรับเลยพี่
ไม่วง แต่ไม่ศิลปินอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ครับ
ใช่
อันนี้คือของวง
ใช่ของวงแล้วนักร้องคนไหนอยากซื้อไมค์ตัวไหนมา
ใช่
นี่ก็เอา มาจูนใส่ตัวนี้เลย
อ๋อ
จะเป็นไมค์อะไรนะ headset ไมค์ลอยไมค์อะไรก็เนี่ยมาจูนใส่ตัวนี้เลยใช่ครับ
ทุกอย่างอยู่ในนี่หมดแล้วครับ
อยู่ในนี้พี่
อ่ะ
ก็คือมันคูณสอง
สบายเลย สบายอาจารย์แบงค์เด้อ
นี่สายก็ทางนี้พี่มาดูสายทางนี้เอา
ไม่สบาย ไม่สบาย
ทำไมอ่ะ
ดีเลย
นะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าถามว่า ประหยัดเวลาขึ้นไหม
เออ
ก็ประหยัด
เออ
นิดนึง
นิดนึง
ใช่
อ่ะ
แต่ ของเราก็ไม่ได้ทำเราไม่ได้ยกบ่อย
อ่า เออ
เพราะว่าจากปีที่แล้ว ของเรามันบอบช้ำ
โอ้เฉพาะแร็กนี่ก็ไป
ใช่เพราะว่าหนึ่ง ไม่โดนฝน
เออ
เดี๋ยวก็ฝุ่น
เออ เอาปิดดีๆอย่างนั้นนะ
นะไม่อยู่นี่แล้วมาเปิดดู
อ๋อเดี๋ยวมาเปิดใช่ไหม โอเคเดี๋ยวก็จะสตาร์ทเครื่องปั่นแล้วแหละอีกสักครู่หนึ่ง ให้เตรียม
เงินไฟ
นี่
ตู้โดดไฟเราอยู่ข้างหลังหมดเลย
นี่ครับ ก็โอเคครับผมนะ สำหรับรถเครื่องปั่นไฟครับ เอาอุปกรณ์มาไว้นี่นะครับไม่ต้องเอาไปไว้ใต้เวทีแล้วนะฮะ
กาวอยู่สิ
ไม่ต้องยกด้วยครับของก็จะช้ำน้อยลงครับผมนะครับ
โอ้นี่อีกาวอันนี้อีก
สบายครับ
มันตัด